กับกระต่าย ที่กำลังหมาย ดวงจันทร์ แม่เลสยาง แม่จอมขวัญ เธอทำให้ฉัน คอยเกิด แม่สายเอ้ยสายสว่างที่ตกเป็นทาสรักเธอ
สิบนิ้วพนม ก้มลงกราบ สวัสดีครับท่านผู้ชม น้องโบนัสคือชื่อของผม กราบท่านผู้ชมทุกท่าน เขาลือว่าเจ้าภาพใจดี
นั่นแหละ
ประเดี๋ยวคงมีรางวัล กราบพระทุกคน มาว่ากันทุกที ช่วยเป็นวิธี แนวทาง ยังคงดูถูกทาง โปรดช่วยประทัง หน่อยท่าน ช่วยเชียร์คนดีให้มีค่า ไปด้วยศรัทธา
ไอ้นู่นร้องไอ้นี่รำแทนเลย
เดี๋ยวฟังลูกหลานตาป้วนโพนทองมาครับ ไอ้เจ๊ร้อยเต็มที่
สวัสดีครับครับสวัสดี น้องกะทิ ที่มา รักนายคุณนา สัตว์ที่มาสวัสดี จะขออวยพรให้ แม่ครัว จะให้ มีหัวและแก
ตรงนี้แน่นอนจริง
ไอ้นี่ก็เป็นตะคริวให้รับ
ไม่ใช่ มันลำไง
เกียร์ดูนี่ใครให้รางวัลบ้างดูนี่เกียร์
คิวมัน
ไปอวยพรให้แม่ครัวด้วย
เกียร์ไปโน่นเขาเรียกแล้วโน่น
โด
ไป
เดินดีๆนะขอทางลงหน่อยเดี๋ยวล่วง
นี้
เดินดีๆล่ะ
โอ้โหมีประคองหัว
ลำไปด้วยดิลำไปด้วยลำไปรับรางวัลลำไป
ลำไปด้วยลำไป ลำไป
โน้นมาให้
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน
อ๋อ ครับขอบคุณครับ เอาไปรับไอ้ตัวเล็กๆไปรับ
ให้เด็กๆรับผู้ใหญ่ดู
ขอบคุณนะครับ
ไอ้เกียร์ไปฝั่งนู้นด้วยเกียร์โน่นไปนู้นโน่น
โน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 
เร็วเร็วเลยมึงอะ เร็วเร็วเลยเขาจะได้เล่นลิเกเร็วเร็ว
เนี่ยกูว่าเดี๋ยวตกล่องจนได้ เอาม่อนม่อนม่อน
น้องบอลด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ
พวกมึงออกกับพวกกูพาพวกกูแก่เลย
เห็นอยู่น้องๆกับน้องก็มีความสุขดีนะ
เออ
แล้วก็มีพวกแกอยู่ฉันก็ไม่เหงา
มันจะมาเหงาได้ยังไงอยู่กันตั้งหลายคน
ใช่
นี่
อยู่คนเดียวถึงจะเหงามึง
มันเดินอะไรก็ไม่รู้ มันอะไรมากชีวิต
เออ กูว่ายังไม่ถึง15
ทำไมอ่ะ
โดนกระทืบแน่
เอามานั่งมานั่ง
เฮ้ยนั่งนี่เลยมึงอะ
คนเก่งก็ต้องชื่นชมเขานี่จะ พูดก็พูดนะ
ว่ายังไง
ทุกวันนี้นะอดคิดถึงไม่ได้ นี่คือองค์หญิงเลตยาของฉันแต่รู้ไหมว่าฉันนี่กินข้าวเนี่ย หน้าองค์หญิงก็ลอยอยู่จานข้าวจะหลับก็หลับตาไม่ลงหลับทีไรก็เห็นหน้าองค์หญิงลอยอยู่ในความมืดตลอดเวลาเลยมันทำให้ฉันคิดถึงทุกวันเลยทุกเวลาด้วย
แล้วเวลามึงเข้าห้องน้ำหน้าองค์หญิงลอยเพราะวะ
อันนั้นไม่ลอยไม่ลอย
ลอยมาอยู่เพดานอะไรเงี้ย
เพดานมีบ้าง คิดถึงเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดรักมากด้วย
กูว่ามึงเพ้อพร่ำเกินไปไวช่อ
ยังไงอ่ะ
ไม่ในความคิดของกูนะเว้ยกูอยากจะเตือนมึงไว้เพื่อนคือเราเนี่ยเป็นแค่ทหารปลายแถวและองค์หญิงนิตยาเนี่ยเขาเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์กูว่ามันต่างยศต่างศักดิ์กันไปนะเว้ยเพื่อน
มันต่างแต่ว่าความเรื่องความรักมันมาห้ามได้ยังไงลูกเพื่อน
ถูกต้องไม่เข้าใจไง
นี่คนจะตกคนจะตายคนเราจะรักกัน
ใช่
ไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ
มันเป็นธรรมชาติ
เจียมตัวหน่อยก็แล้วกัน
เรื่องนี้
อย่าไปโกงแกล้งอะไรมาก
เตรียมตัวอยู่แล้วทุกเวลานะฉันรู้ว่าฉันอยู่ในฐานะอะไรแต่ว่าความรักห้ามไม่ได้
ใช่
ได้เวลาเข้าเฝ้ามังสุมาแล้ว
ดีมาก
เดี๋ยวแวะตลาดก่อน
ไปทำไม
ซื้อของไปฝากองค์หญิงนิตยาด้วยนะเดี๋ยวไปกันหมดนี่เลย เพราะความรักปากใจเอ้ยปากใจ ใครจะเท่า จะไปหา แม่สาว เจ้าเลตยา ไป
ไอ้แค่ไป
เรา
เล่นโหดไปเกาหูเลยเกา
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ต่อไปครับจากท้องเรื่องเพชรร้าวในเรือนใจ
โอ้เราเข้าเลย
และสำหรับงานต่อไป